คุณ ประกันเดินทางมันสำคัญยังไง คุณรู้ไหม
ยังไงเหรอคะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ผมแจ็คครับ ปลายปีแบบเนี้ย ผมจะไปนิวยอร์ก นี่ไง เครื่องบินที่ไม่มีวันตก
เป็นอะไรไหมคะ
อุบัติเหตุแบบนี้ประกันคุ้มครอง
ใช่ครับ ผมมีประกัน
ขอโทษนะคะ สร้อยของฉันเองค่ะ ปล่อยค่ะ
เที่ยวบินนิวยอร์กจะออกเดินทางในอีก2 วัน
นี่เที่ยวบินล่าช้าเราก็ชดเชยค่าเสียเวลาให้
ดีจัง
ก็เรานั้นอยู่ชั้นไปย้าย ประหยัดไปปะ
จะไปไหนก็ไป
ฉันก็ไม่โดนคุณแล้วเหมือนกัน ผู้ชายคนนั้นไม่เคยทำให้ฉันอุ่นใจเลย ไม่อยากอยู่แล้ว
อย่า แบบนี้ประกันไม่คุ้มครองนะ
อ้าว แล้วทำไงอ่ะ
เดี๋ยวผมเดินไปรับ
ขอบคุณค่ะ คุณ
ผมแจ็คสันดอครับ
คุณดอ
คนส่วนใหญ่เรียกผมว่าแจ็คครับ แล้วคุณล่ะครับ
โรสค่ะ
กุลา
ถนน พ่อเป็นโยธาค่ะ
เชียบ
หลังจากนั้นโรถก็เข้ามาเป็นถนนให้คนอย่างผมได้ก้าวเดิน
โอ้ย ใจเย็นๆ ประกันคุ้มครองบุคคลที่ 3 ด้วย อุบัติเหตุแบบนี้ประกันคุ้มครอง
พี่คะ เห็นกระเป๋าหนูไหมคะ
กระเป๋าเดินทางหายประกันก็คุ้มครอง
เครื่องบินของเราชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็ง
ภูเขาน้ำแข็ง นี่เราบินเลียบน้ำเหรอภูเขาน้ำแข็งยังจะชนอี
จะตายไหมเนี่ย
แบบนี้ยิ่งต้องคุ้มครองเลย
อุ่นใจจัง
อะเชอะ
อุ้ย ลายเต็มเลย
ผมว่า ผมไม่สบายแล้วคุณ
เจ็บป่วยไม่สบายเราก็คุ้มครอง
ฉันอยากไปเที่ยวแบบอุ่นใจอ่ะ พาฉันไปทำประกันแบบคุณก่อนได้ไหม
อุ่นใจได้ทุกครั้งที่เดินทางต่างประเทศกับประกันอุ่นใจนักเดินทางเริ่มต้นเพียง 177 บาท คุ้มครองเพียบ ไม่ว่าอุบัติเหตุเจ็บป่วยกระเป๋าเดินทางหาย เครื่องบิน delay จนถึงเสียชีวิตคุ้มครองรวมสูงสุด 8 ล้านบาท เกิดอุบัติเหตุระหว่างเที่ยวเราก็คุ้มครองพร้อมบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมง สะดวกซื้อง่ายมาก และยังใช้ยื่นขอวีซ่าได้กับ Counter Service All Insurance
อุ่นใจจัง
อย่าลืมทำประกันก่อนเดินทางที่
ดูดิ ยุงตัวเบ้อเร่อเลย